สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ โอ้เดินหน้าถอยหลังครับปากบ่อ ตอนแรกเจ้าของให้ทำชั่วโมงครับผมให้คำแนะนำว่าไม่ได้หรอก ไปเทข้างหลังนู่นครับนู่น แมคโครขุดล่องจากนี่ไป นู่นโยนไปนู่นไม่ใช่ครับผิดผิดสูตรแล้ว นี่ครับแนะนำให้ใช้รถดำเลยครับ ไม่แพงครับราคาเนี่ยคุยกันได้เลย นี่ครับขุดล่อง จะทำร่องสวนครับข้างหน้าเนี่ยก็จะทำเป็นที่จอดรถ เพื่อนฝูงมาก็จอดข้างหน้าครับนี่ เพื่อนฝูงมาจอดข้างหน้า นี่ก็ถนนครับ แล้วก็จะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ประดับแล้วก็ ล่องไปจะมีน้ำไงมีน้ำไปก็ ข้างหลังก็จะเป็น บ้านคล้ายๆบ้านนบดาวครับ ก็วางแผนให้ประมาณนั้นครับ บ้านสวน ก็ช่วยวางแผนครับ คิดภาพดูแล้วก็สวยครับถ้าทำได้
ข้างหน้ามาหนูยุ่งเลย
นี่แต่มาคันตะบาน วันนี้คุยค่าแรงกับคนขับไมโครครับพันห้าโอ้ยขาดทุนแล้ววันนี้ ตอนแรกคิดว่าทำชั่วโมงครับ ไม่ได้มาดูหน้างานครับก็มาช่วยเจ้าของวางแผนก็ วิ่งถอยครับปากโบ ตายเลยครับนี่ ขาดทุนแล้วเนี่ย พิเศษครับวันนี้ ปกติก็จะหยุดงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ วันนี้เจ้าของเรียบครับ ใกล้บ้านด้วยครับเลยทำให้ ไม่เกะกะใครด้วยครับ โอ้เต็มกล่องเลย ยัดเต็มกล่องเลยครับโอ้โห นี่ครับเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอย สามสิบแล้วครับวันนี้ น่าจะล้างรถจอดแล้วครับจะเย็นนี้น่าจะกลับบ้านเย็นนี้แหละ ดินน่าจะไม่พอครับต้องวิ่งจากข้างนอกมาลง ทีนี่เหมือนจะเลยไปฝั่งโน้นครับนี่ไม่ได้ไปโบก ไม่รู้จะเลยหรือเปล่า เอฟ ซี ว่าขอสิบนาทีครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรครับสิบนาทีนี่ เอาให้ดูเฉยๆแหละ
มาเรียนโมอันนี้การอะไร
ดิง เดี๋ยวให้ภาพเป็นการสื่อสารกันแล้วกัน ดูไปเรื่อยๆครับจะเอาคลิปยาวๆหน่อย จัดเต็มเลยครับ เอาสักแปดนาทีพอสิบนาทีไม่ไหวครับ เอฟ ซี ท่านนี้เนี่ยเห็นติดตามผมประจำเลยครับเห็นคอมเมนต์มาประจำขอบคุณครับ เดี๋ยวได้ตัดเสื้อแล้วจะส่งไปให้สักตัวหนึ่งครับ เอฟ ซี ประจำนี่ เดี๋ยวยังไม่ตัดเสื้อครับเดี๋ยวตัดเสื้อครับดูแบบยังไม่ถูกใจครับเดี๋ยวดูแบบก่อน ต้องเอาให้สวยกว่าเขาครับ น่าจะตัวประมาณสักสามร้อยหรือเปล่าประมาณนั้นสวยหน่อย เสื้อทีมงานครับเพชรพูนทอง เย็นนี้ก็จะเข้าบ้านแล้วครับจอดแล้ว คงจะไม่รับงานแล้วครับดูไปนี่ เดี๋ยวพักก่อนครับ เดี๋ยวไม่แน่ครับมาบางคนก็มาก็รีบรีบจะกลับกรุงเทพก็ต้องไปเหมือนเก่าแล้วครับดูก่อน ต่อไปก็ต้องมีพิเศษเยอะครับ ต้องมีแบบ ยาวๆกันหน่อยครับค่าแรงเพิ่มเป็นสองสามเท่าอ่ะถึงจะมาได้ครับคนขับนี่ สุดยอดเลยครับคันนี้ทำงานทั้งวันไม่มีนี่เลย ไม่มีงอแงเลยครับคันนี้ ปล่อยได้ก็ปล่อยครับใครอยากได้ก็เอาครับนี่เจ็ดแสนนี่เอาเลยครับเอาไปเลยเจ็ดแสนนี่ ไม่ต้องพูดมากครับเอาไปเลย อินวอยครับ เก่านอกมือเดียว บางคนว่าแพงโอ้ไม่ใช่แพงนะครับรถดูการทำงานครับนี่ ถ้าไปซื้อไอ้สองสามแสนมานี่ซ่อมสองแสนสามแสนไม่ได้งานนี่ครับเพื่อซ่อมไม่ได้อีก ซ่อมไม่ ไม่ถูกสเปคก็โอ้ยตายเลยครับ นี่ครับเห็นงานเนื้อเนื้อเลย วันละร้อยแปดสิบเที่ยวครับ น้ำมันสามพัน ปุงกีเม็ดหนึ่ง ตัวเดินสี่สิบสองข้อ ตัวเดินเดิมครับแต่ตัวเดินฮอนนิดนึงละแต่ถอดดูแล้วมันไม่มีไอ้นั่นนะครับน่าจะเริ่มสึก แกนลูกปืนน่าจะสึกครับแต่ใช้งานได้แต่มันหอนนิดนึง บูทสลัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บูทสลักแท็ก สลักปุงกีก็ไม่รวมครับ เอาเลยแล้วนั่นน่ะ มันจะเทเลยมานิดนึงครับ ปกติมันต้องเทข้างฝั่งนี้ก่อน นั่นไงเลยแล้วครับ ต้องเทข้างฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไล่ไปหาคันนา ถึงจะไม่ล้น โอ้ กินหมูคนเดียวเลยครับยางก้าววันนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ได้วิ่งแล้วครับนี่ ต้องมาครับ คลิปนี้ก็ขอสักแปดนาทีไปครับสิบนาทีไม่ไหว นี่ครับเสียงนิ่มๆเลยนะโคมาสุ ไม่ได้โม้นะครับนี่ ดูเอาเองเลยนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ กระบอกไม่มีรั่วครับ กระบอกซีลกระบอกก็ไม่แพงครับโคมาซูนี่พันห้าได้เลย ถอดสายเองได้เลยทำกุญแจพิเศษครับ ซีลพันห้าครับ ใช้ประมาณปีหนึ่งก็เปลี่ยนครับ ซีลกระบอกผมเปลี่ยนทุกปีครับไม่ปล่อยให้เยิ้มครับ ถ้ามีเวลาก็ปล่อยไม่ปล่อยครับ นี่เสร็จงานนี้ก็จะถอดสายไฮดรอลิกไป สักสี่ห้าเส้นครับเริ่มเยิ้มแล้ว ติดตามคลิปหน้าครับโอ้ไปมาเกือบสิบนาทีเหมือนกันแหละสวัสดีครับ